สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีใส่ผ้าหมึกของเครื่องพิมพ์ TSC TTP-247 นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแกนที่มากับเครื่องนะครับ 2 ชุดสีดำ แล้วก็ผ้าหมึก 1 ม้วน แล้วก็แกนเก็บผ้าหมึกอีก 1 ม้วนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใส่แกนเปล่าให้ดูก่อนนะครับ เปิดฝาบนขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นรูปลักษณะการใส่ว่าด้านใหญ่อยู่ซ้ายหรือขวานะครับ เราก็ดูตามรูป แต่ทีนี้เวลาใส่นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสปริง เวลาเราใส่เนี่ยเราดันฝั่งซ้ายก่อน แล้วก็กดเข้าไป เหมือนกันนะครับ หน้าหลังดันฝั่งซ้ายให้ชิด แล้วกดเข้าไป วิธีการเอาออกก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่ผ้าหมึกจริงๆเข้าไปนะครับ เปิดฝาขึ้นมา แกะผ้าหมึกม้วนใหม่นะครับ หงายลักษณะนี้ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ เสียบแกนเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป ปล่อยให้ปลายตกมาด้านล่างนะครับ เสร็จแล้ว แกนเปล่าเราก็ใส่รอไว้เลย จับปลายที่ตกเข้ามาด้านล่างอ้อมขึ้นไปแล้วก็แปะเข้าไป ธรรมดาครับผม แล้วเอามือหมุนให้ตึง จนเจอเนื้อผ้าหมึกที่เป็นสีดำก็คือหยุด ให้ตึงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาลง เป็นอันว่าเสร็จวิธีการใส่หมึกนะครับ